กรี๊ดลิซ่าที่ไมอามี่บีชสวยมากงานดินเนอร์แบบเงียบหรืองานลับมาฟังกันค่ะ สวัสดีทีมแม่แม่ชาวบริงทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวสั้นความเคลื่อนไหวกันหน่อย ก็หลังจากที่น้องลิซ่าได้ปรากฏตัวที่ไมอามี่ค่ะ ร่วมการโปรโมทแบบลับๆ ระหว่าง LVMH Watch Week สองพันยี่สิบสี่ Lisa X Bulgari Limited Edition ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา มาจนถึงวันนี้นะคะ สี่ กุมภาพันธ์ น้องก็คือหายเงียบไปเลยละค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวได้ปรากฏตัวทีมีสนั่นลุกฮือ งานนี้คืองานลับหรือเป็นการดินเนอร์แบบเงียบๆหรือไม่อย่างไร เพราะมีคลิปที่ขณะที่น้องเดินออกมาจากงาน หรือจากร้านอาหารอะไรสักอย่างค่ะ กับลุคเดรสสั้นสีดำเป็นคอเหลี่ยม ผมสั้นมัดผมครึ่งหัว แล้วก็มีผมหน้าม้านะคะ ตามด้วยรองเท้าเป็นตัวเดิมที่น้องใส่เขาดาวค่ะ เป็นของหลุยส์วิกตองนะคะ คลิปคลิปนี้ค่ะ ก็คาดเดาว่าน้องลิซ่าอาจจะไปดินเนอร์กับใครหรือทีมไหนไหม เพราะดูจากพี่บอดี้การ์ดนะคะยืนควบคุมดูแลกันหลายคนค่ะ ในระหว่างการเข้างานนะคะ หรือไม่ก็ออกงานสำคัญไหม แคมเปญหรือโปรโมทใหม่ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ น่าจะเป็นการสร้างสรรค์ดินเนอร์กันซะมากกว่า ที่น้องนะคะได้ร่วมงานกับทีม Bulgari คุณพ่อบาบิน และทีม collab กันระหว่าง LVMH นั่นเองละค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะ ทีมแม่ๆก็รอหวีดรอกรีซขึ้นแท็กกันได้เลยละค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ